สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมยศจาก SNKR TODAY นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมารีวิวรองเท้าวิ่ง Super Shoe รุ่นใหม่ของทาง Nike Nike Alphafly 3 กันนะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมิตรกับนักวิ่งทั่วไปมากขึ้นครับผม และรองเท้าวิ่งรุ่นนี้จะเป็นอย่างไร มาติดตามรีวิวกันครับ เอาละหลังจากที่เราได้ทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวพาชมรองเท้าวิ่ง Nike Alphafly 3 ไปก่อนหน้านี้นะครับผมและหลังจากที่ผมได้ลองสวมใส่วิ่งกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลามาพอสมควรครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาเล่าถึงความรู้สึกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับผมและก่อนอื่นที่เราจะมาเล่า feeling นะครับเดี๋ยวขอทบทวนสเปคคร่าวๆของรองเท้าวิ่งรุ่นนี้กันก่อนนะครับสำหรับ Upper เนี่ยมาพร้อมกับ Atomknit 3.0 นะครับ ถูกปรับมาให้ใส่สบายขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความนุ่มอะไรต่างๆ มากขึ้น ตัวเชือกรองเท้ายังคงเป็นแบบเดิมนะครับ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยเป็นแบบผ้า knit ยืดหยุ่นนะครับผม แล้วก็มีส้นตรงนี้นะครับ มี heel pull tab พื้นชั้นกลางนะครับ ก็ยังคงมาพร้อมกับโฟม Zoom X ที่มีการปรับดีไซน์ geometry อะไรต่างๆ ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมกันระหว่างชิ้นส่วนของส้นเท้านะครับ จนไปถึงตรงหน้าเท้า แล้วก็มีแผ่นคาร์บอน Nike Flyplate นะครับ แบบเต็มความยาวเท้าอยู่ ตรงกลางระหว่างโฟมทั้ง 2 ชั้นนะครับ ดีไซน์ส้นแบบใหม่นะครับ หน้าเท้ายังคงใช้ Zoom AirPod แบบคู่นะครับผมก็จะสามารถมองได้เห็นจากด้านข้างของตัวรองเท้านะครับ ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางจะเป็นการเจาะเซาะร่องของพื้นชั้นกลางออกเพื่อให้เห็นแผ่นคาร์บอนที่อยู่ด้านในนะครับ ก็ถือว่าดูน่าสนใจนะครับผมแล้วก็พื้นชั้นนอกเนี่ยจะถูกปรับมาเปลี่ยนในลวดลายแบบใหม่นะครับ มีการเน้นให้เห็นตรง Zoom Air ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นลายวาฟเฟิลแบบใหม่ที่ Nike เรียกว่า Fastshot นั่นเองครับผม เอาละสำหรับรุ่นนี้นะครับ ขอเริ่มต้นที่ Upper กันก่อนสำหรับ Upper Atomknit 3.0 เนี่ย ทาง Nike เขาเคลมว่าถูกปรับมาให้สวมใส่ได้สบายขึ้นนะครับ จากที่ได้ลองสวมใส่เนี่ย รุ่นนี้ส่วนตัวผมยังคงใส่ตรงไซส์กับ Alphafly 2 นะครับ ก็ถือว่าใส่ได้สบายขึ้นนะครับ ไม่บีบรัดเท่ากับรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็มีรูระบายอากาศที่แบบว่าเยอะชัดเจนนะครับ เวลาสวมใส่เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตรงช่วงหน้าเท้าตรงนี้นะครับผมจะมีพื้นที่ด้านในมากขึ้นนะครับ ไม่บีบรัดด้านข้างแบบเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยทำมาได้ดีมากๆ เวลามีลมพัดเนี่ยก็จะรู้สึกถึงด้านในเท้าได้อย่างชัดเจนนะครับ ตรงลิ้นรองเท้าที่เป็น ผ้าถักที่มีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ตรงช่วงหลังเท้าตรงนี้ก็จะมีรูระบายอากาศ แล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมีความแข็งแรงช่วยลดการกดทับของการมัดเชือกได้พอสมควรนะครับ แล้วก็หลังเท้านี่มีความนุ่มยืดหยุ่นกระชับหลังเท้าได้ดีมากๆ ตรงรอบๆข้อเท้านะครับ จะเห็นได้ว่ามีความกว้างที่มากกว่ารุ่น 2 รุ่นนี้บอกได้เลยครับว่าสวมใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวส้นเนี่ยก็จะมีความนุ่มนะครับ มีฟองน้ำด้านในที่มีการ support เอ็นร้อยหวายแล้วก็ส้นเท้าได้อย่างดีนะครับ มี heel pull tab สำหรับช่วยสวมใส่นะครับสำหรับ fitting เนี่ยก็อย่างที่บอกไปรุ่นนี้ผมสวมใส่แบบตรงไซส์นะครับ รุ่นก่อนหน้าผมใส่ไซส์ 10 Vaporfly ผมก็ใส่ไซส์ 10 นะครับ รุ่นนี้ผมก็ใส่ไซส์ 10 แต่กลับรู้สึกว่ามีความสบายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ยังคงความกระชับอยู่นะครับ ด้วยน้ำหนักเบาของตัวรองเท้าเนี่ยทำให้ Atom Knit 3.0 ก็ยังสามารถดึงพื้นรองเท้าขึ้นมาได้อย่างดีนะครับ ไม่รู้สึกว่าแตกแยกกันนะครับ ยังคงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ในส่วนของ Upper ผมว่าผมชอบกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของหน้าเท้าการบีบรัดของเท้าจากหน้าผ้านะครับ ก็เป็นมิตรได้มากขึ้นนะครับสวมใส่ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมมาถึงในส่วนของพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางยังคงใช้โฟม Zoom X แต่รู้สึกว่ามีความนุ่มนะครับ มีความนุ่มที่แบบเวลาเรากดก็รู้สึกได้ถึงความชัดเจนนะครับ ลักษณะของโฟม Zoom X ก็จะมาในรูปแบบที่ดูยับยุยี่นะครับตั้งแต่เปิดกล่องเลยแล้วก็ดูงานเนี่ยจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยเนียบนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของทาง super shoe ของทาง Nike นั่นเองนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยมีการปรับ geometry ใหม่นะครับ ก็ตั้งแต่เห็นภาพหลุดอะไรต่างๆออกมาก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่า Alphafly รุ่นเดิมๆเนี่ยจะมีชิ้นส่วนโฟม Zoom X ด้วยกันถึง 3 ชิ้นนะครับ จะเป็นชั้นบน 1 ชิ้น ชิ้นตรงหน้าเท้า 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นตรงส้นเท้า 1 ชิ้น แต่ในรุ่นนี้นะครับ ได้เชื่อมกันระหว่างส้นเท้ายาวจนไปถึงหน้าเท้านะครับ ซึ่งทาง Nike เขาก็เคลมว่าการปรับรูปแบบของพื้นชั้นกลางแบบนี้นะครับ จะทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยรองรับการวิ่งได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความนิ่ง มี transition มีความลื่นไหลที่ดีมากกว่าเดิมนะครับผม ก็จากเดิม Alphafly 1 และ Alphafly 2 ที่ผมได้ลองมานะครับ ก็คือทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะเน้นให้ลงช่วงตรงหน้าเท้าเพื่อที่จะกดตรง Zoom AirPod เพื่อให้มีประสิทธิภาพ มีแรงส่งคืน มีความเด้งกลับมาในระหว่างวิ่งได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่ในรุ่นนี้นะครับได้ปรับใหม่ สังเกตได้ว่าตรงช่วงตรงกลางเท้าเนี่ยจะมีความเรียบมากๆนะครับ แล้วก็มีความโค้งตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ไม่ได้เรียบแบนจ๋าขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตรงอุ้งเท้าด้านในเนี่ยก็ถือว่ามีความเรียบแบบชัดเจนนะครับ ก็ทำให้รุ่นนี้นะครับ ใครที่แบบว่าวิ่งลงส้นเท้าหรือลงกลางเท้าเนี่ยยังรู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องปรับตัวว่าพยายามลงแต่หน้าเท้าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะกังวลว่าอ้าวแล้วถ้าลงกลางเท้าแล้ว Zoom AirPod จะสามารถใช้งานได้เต็มที่หรือเปล่านะครับสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยเขามีการปรับตำแหน่ง Zoom AirPod ที่เลื่อนมาข้างหลัง ให้อยู่ใต้เท้ามากขึ้นนะครับ เวลาเราวิ่งลงกลางเท้า แล้วจังหวะที่จะเทไปข้างหน้าเนี่ยทำให้เท้าเราเนี่ยกดตรง Zoom AirPod นะครับผมกดตรงคาร์บอนแล้วก็กดตรง Zoom AirPod พอยุบตัวแล้วจังหวะที่ Zoom AirPod คืนตัวนะครับ ก็จะทำให้มีแรงส่งคืนในจังหวะที่ยกเท้าขึ้นมานะครับ ซึ่งในขณะวิ่งเนี่ย Zoom AirPod ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงส่งในจังหวะที่ยกเท้าได้แบบชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับผมที่วิ่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นมิตรมากขึ้น แล้วก็ใส่วิ่งได้ง่ายมากกว่ารุ่นก่อนหน้ามาก ๆเลยนะครับผมใครที่รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกจริตกับ Alphafly 1 หรือ Alphafly 2 นะครับ Alphafly 3 เนี่ยถือว่าวิ่งได้แบบว่าสนุกขึ้นง่ายขึ้นเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ ยังคงเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความเร็วนะครับ สามารถกดแล้วก็เร่งความเร็วมาได้อยู่นะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยลองวิ่งช้าดูก็ยังถือว่าโอเคนะ คู่นี้เนี่ยสามารถใส่วิ่งช้าได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกก็ถือว่ายังคงทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงส้นเท้าที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่เนี่ยการลงส้นอะไรเงี้ยถือว่าง่ายขึ้นนะครับสำหรับการสวมใส่นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้เนี่ยมีความเบา ตั้งแต่ที่เราหยิบจับขึ้นมาเนี่ยรู้สึกเลยว่าเบาขึ้นกว่า Alphafly 2 ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ถือว่าใส่แล้วไม่ค่อยถ่วงเท้านะครับ ไม่มีความรู้สึกถ่วงเท้าเลยนะครับ แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยทำความเร็วได้เป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าเหมาะกับการวิ่งมาราธอนนะครับวิ่งระยะไกลเหมาะสำหรับการแข่งขันจริงๆ เรียกได้ว่าปีนี้เนี่ย Nike เขากลับมาทวงบัลลังก์ super shoe ได้อย่างเต็มตัวนะครับ เอาละเรามาปิดท้ายกันที่พื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ให้มาในช่วงบริเวณหน้าเท้านะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้าอีก 2 ชิ้นเล็กน้อยนะครับ ช่วงกลางเท้าตรงนี้จะเป็นโฟมเพียวๆนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มีการสึกนะครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าจะเจอกับพื้นอะไรนะครับ มีบางที่ก็วิ่งพื้นเรียบก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ไม่ต้องมาวิ่งเสียดสีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยก็ถือว่าทำมาโอเคในระดับหนึ่งนะครับ เวลาวิ่งพื้นถนนพื้นปูนอะไรต่างๆ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ไม่ลื่นไถลแต่ในเรื่องของความทนทาน อาจจะไม่ค่อยทนทานสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าใน super shoe ของทาง Nike เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาเน้นเรื่องความทนทานนะครับก็ออกแบบมาเน้นในเรื่องของการทำความเร็วแล้วก็สำหรับสวมใส่ในวันแข่งขันนะครับผมหลายๆคนที่เอามาใส่ซ้อมนะครับ ก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานของรองเท้าวิ่งคู่นี้มันลดลงนะครับผมสำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นการปรับมาเพื่อให้หลายๆ คนที่อยากจะจับ Alphafly มาสวมใส่เนี่ยได้เป็นมิตรมากขึ้นนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่นิยมมากกว่าเดิมนะครับมากกว่า Alphafly 1 Alphafly 2 นะครับเพราะว่าส่วนตัวรู้สึกเลยว่าอย่างที่บอกไปนะครับ พูดย้ำมาเยอะมากว่าเป็นมิตรมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ราคา 9,400 บาทนะครับสำหรับสีใหม่ๆ ก็กำลังจะมาเรื่อยๆนี้นะครับผมสามารถติดตามข่าวสารสีใหม่ๆ ได้จากทาง เพจหรือว่าเว็บไซต์ SNKR TODAY นะครับสำหรับคลิปโดรีวิว Nike Alphafly 3 ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหากใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ